มูลนิธิถาวรจิตตถาวโรวงมาลัย วัดประทุมวนาราม ขอเชิญบูชาวัตถุมงคลรุ่น บารมีครูบาอาจารย์ ถาวร สองห้าห้าสอง บารมีในเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โดยการจัดสร้างพระสมเด็จพิมพ์นิยม และพระผงรูปเหมือนสมเด็จโต ผสมมวลสารจากวัดระฆังโฆสิตาราม บารมีในเจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด จะสร้างพระหลวงปู่ทวดผสมดินกากยายักษ์จากต้นตำรับเมืองใต้ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อถาวร และกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์พร้อมด้วยวัตถุมงคลอีกหลากหลายรายการ อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร และพระคณาจารย์ อาทิ หลวงปู่ชื่นอินทปัญโย วัดในปราจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมตตาอธิษฐานจิตเป็นกรณีพิเศษณวัดปทุมวนาราม บูชาได้ที่ฝ่ายวัตถุมงคล ด้านหน้าศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนาราม ประทุมวัน กรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ แปด ห้า สี่ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด และ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า ต่อ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด และ หนึ่ง สอง แปด รายได้เพื่อส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรและกุลบุตรในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิ บารมีครูบาอาจารย์ถาวร สองห้าห้าสอง เพิ่มบุญให้ตน เสริมกุศลให้ผู้เกี่ยวข้อง